นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมัง สังฆังนะมัสสามิ อิโตปรังสักกจังธัมโมโสตโพติ ต่อไปนี้ก็เป็นเวลาช่วง ที่ฟังธรรมะ ให้เรา นั่งสมาธิ นะฟังธรรม ตามใจให้สงบ เพราะเมื่อใจเรามีความสงบแล้ว การฟังธรรมก็เกิดผล อย่างมาก สามารถบรรลุธรรม หรือเห็นธรรมะ ได้อย่างแจ่มแจ้ง ทีเดียว ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจฟัง จิตใจฟุ้งซ่าน ไปในเรื่องต่างๆนั้น ผลแห่งการฟังธรรมก็ได้ประโยชน์น้อย โอกาส ที่จะได้ฟังธรรมนั้นก็ได้หาได้ยาก อย่างเช่นว่าพระนางสามาวดี บริวารต้องห้าร้อย ไม่มีโอกาสได้ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แต่ด้วย นะเจ้าหน้าที่ที่ซื้อดอกไม้ เอามาตกแต่งอยู่ในวังนั้นได้ไปฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้เป็นพระโสดาบัน ที่แรกเลย การซื้อดอกไม้ก็มีการคอร์รัปชัน ต่อมา ดอกไม้มันได้จำนวนมากขึ้น พระนางสามาวดีคือสงสัยทำไม ดอกไม้มันมากกว่าเก่า สอบถามก็ได้ความว่า เจ้าหน้าที่ ที่เคยคอร์รัปชันนั้นเดี๋ยวนี้ฟังธรรมแล้วก็รู้สึกซึ้งใจ ไม่มีการคอร์รัปชันละ จึงบอกตามตรงว่าได้เข้าใจใน ธรรมะ นางสามาวดีพร้อมด้วยบริวารก็อยากจะฟังธรรมะบ้างเพราะศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างล้นพ้น เมื่อ นางเจ้าหน้าที่ นำดอกไม้เข้ามาในวังนั้นแสดงธรรม นางสามาวดีกับบริวารก็ได้เป็นพระโสดาบัน นี่เพราะศรัทธามีแล้ว ตั้งใจแล้วมีความตั้งใจ จิตไม่ฟุ้งซ่าน อย่างพวกเราก็ให้ตั้งใจฟังใน ธรรมะ ซึ่งเรามานั่งอยู่นี้ก็มีทั้งรูป รูปกาย มีทั้งใจ ก็ถึงพร้อมแล้วที่จะศึกษาในธรรมะ เอาสติ อยู่ใน ปัจจุบันนี้ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หรือจะฟังเสียง ที่พูดนี่ก็ได้ถึงจะเป็นภาษาไทย แต่ก็ ไม่เป็นปัญหา ทำใจให้นิ่งๆไว้ เราอาจจะมีความรู้สึกอิ่มใจก็ได้ เออ เหมือนกับกบที่ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ในกระแสเสียงแห่งธรรม ก็เกิดปิติเกิด ความสุขใจขึ้นมาได้เหมือนกัน แม้จะไม่รู้เรื่อง ความหมาย แต่เป็นความรู้สึกได้ ถ้าใจเรานิ่ง ใจเรา สงบ เนี่ยพยายามอย่าไปคิด ฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นๆให้ตั้งใจอยู่ในปัจจุบัน ก็ ต่างคนต่างก็มีศรัทธา ความเชื่อหรือว่าความสงสัย ในพระพุทธเจ้า อย่างเต็มหัวใจอยู่แล้ว ก็มุ่งมั่นเดินทางมา ไกลๆเนี่ย มาเข้าคอร์สปฏิบัติ เราต้องเสียสละเวลา หน้าที่การงานกันมาพอสมควร วางภาระเอาไว้ เมื่อมีศรัทธาอย่างนี้ เราก็ตั้งใจที่มีความเพียร เพราะเราพอใจ เราอยากจะรู้ เราอยากจะเห็นธรรมะและซึ่งมันก็เป็นด้วยกันทุกคน สมัยอาตมาบริบวชก็เป็นเหมือนญาติโยมนี่แหละ ก็สนใจ ศึกษา ค้นคว้าฟังธรรม ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นแหละ อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเข้าใจในธรรมะ ท่านก็พยายามจะสอนเราว่า เมื่อเรามีศรัทธามีความเพียร ให้มุ่งมั่นปฏิบัติ มีความขันติมีความอดทนอดกลั้นไว้ เมื่อเรามีทานแล้วมีศีลแล้ว แต่ใจมันยังวอกแวกมันลิ่ง นะมันคิดยังไม่หยุด ต้องกำราบ ด้วยกรรมฐานภาวนา ในระหว่างวันนะที่ยืนเดินนั่งนอนเราจะพุทโธพุทโธมากๆก็ได้ พุทโธเร็วๆด้วย ไม่คิดเรื่องอื่นเลยคิดแต่พุทโธ ในยามที่เรา ปฏิบัติ เข้าคอร์สอย่างนี้ เราจะพิจารณากายเป็นกองกระดูกพิจารณากายเป็น อสุภะพิจารณาก้อนธาตุสี่ก็ได้นะ พร้อมทั้งบริกรรมไปด้วย จะเป็นเกสาโลมานาคาตาตาตาโจผมก็ได้ฟันนังก็ได้ บริกรรมเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ไม่คิดเรื่องอื่น ถ้าเราไม่บริกรรมอย่างนี้ ไม่มีสติอย่างนี้จิตมันก็จะปรุงแต่งไปเรื่องทั้งหลาย ใจก็ไม่สงบ เมื่อใจไม่สงบเราก็ไม่เห็นหนทาง แห่งความพ้นทุกข์ เกิดความสงสัย ว่าสิ่งที่เราทำมานี้มันถูกต้องหรือเปล่า ความสงสัยมันจะพาเราหมุนวนไป ศึกษาอ่านตำราอีก อ่านแล้วก็สบายใจขึ้นไปสักหน่อย แต่แล้วมันก็ไม่รู้จักวิธีการปฏิบัติ มันก็หมุนวนไปอย่างนี้แหละ นี่แหละความหลง พ่อแม่ครูอาจารย์เอาละไอ้ระวังตำราไว้ ในช่วงนี้ระวังตำราไว้ ให้แน่วแน่ในการปฏิบัติ ที่จะศึกษาฟังธรรมตามหลัก คำสอน ของพระเจ้าของหลวงปู่ชาที่ท่าน เรียนธรรมมาแล้วจากหลวงปู่มั่นก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ละ คณะพระสงฆ์จะได้นำธรรมะที่ได้ศึกษากับหลวงปู่ชามาสอนพวกเรา เช่นว่าการดูจิต ดูใจ ไม่เรายินดีและยินร้ายในสิ่งใด เมื่อมีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้นมา ก็ให้เราเข้าใจว่ามันเป็นอนิจจังนะ เป็นทุกขังเป็นอนัตตา เราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้น สอนจิตของเราทักจิตทักใจสอนไม่ให้จิตของเรามันหลงไป ในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งความยินดียินร้าย ไม่จิตของเรามันหลงไป เราก็จะเข้าใจจิตจะอยู่กลางๆนะเห็นอยู่ตรงกลางๆนี้ ตรงไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้าย จิตเป็นอุเบกขาตรงกลางเนี่ย ถ้ากำลังของอุเบกขาเนี่ยมันมีมากขึ้นมากขึ้นแล้วนิ่งขึ้นมาแล้ว จิตจะแยกกับอารมณ์ได้ จิตเป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่งไม่เกี่ยวกันนะ แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญา จิตจะเข้าไปคลุกเคล้ากับอารมณ์ ยินดีกับคลุกเคล้าไปยินร้ายกับคลุกเคล้าไป ผสมเข้าไปอยู่อย่างนั้น ตลอดชีวิตของคนเราถ้าไม่ได้ฝึกก็เป็นอย่างนั้น แต่เรามาฝึกเรามีความเพียรเข้ามาตั้งใจดูจิต มันคิดดีก็มี คิดไม่ดีก็มีก็อย่าไปยึดถือมันก็ปล่อยไป มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น สัญญาความจำในเรื่องต่างๆมันก็โผล่ขึ้นมาอีกปล่อยวางไป เออสังขารวิญญาณ เกิดขึ้นมาก็ไม่ใช่ตัวเราเห็นไม่ใช่ตัวเราได้ยิน ได้กลิ่นรู้รสอะไรละ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด นี่จิตเราจะวางกลางได้ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายได้ต้องสอนจิต การสอนจิตทักจิตทักใจของเราเนี่ย ไม่หลงไปกับอารมณ์ นั่นเอง ตามดูตามรู้จิตผู้ใดตามรู้จิตเกิดจะพ้นจากบ่วงของมาร ของความทุกข์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาอบรมเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารแล้วก็ระมัดระวังทานพอดี ทานข้าวกันไม่พูดงดพูด นะดูที่จิต มันคิดอะไร มันฟุ้งซ่านไหมเอ้าถ้ามันคิดมากหยุดเลย ให้อาหารมันแต่น้อยๆมันจะได้เชื่อง อาหารเรามากๆขึ้นมามันก็ฟุ้งซ่านไปอีก ถ้าเราเคี้ยวอาหารเราก็มีสติกลืนอาหารเราก็มีสติ เราเฝ้าดูอาหารมันลงไปทางไหนทางท้องทางกระเพาะพิจารณาตามไป เมื่อกี้มันก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ มันเรามันเคี้ยวมันเกิดกลัวไปในน้ำลายแล้ว คายออกมาแล้วก็หมดราคา อาจจะขันดีขนาดไหนก็หมดราคา ก็พิจารณาไป ว่าร่างกายนี่มันก็เป็นของปฏิกูลอย่างนี้แหละ ลงไปรวมกันละอาหารทั้งหวานทั้งคาวทั้งอะไรอยู่ในกระเพาะไปเดียว เออเอาออกมาจากกระเพาะมันก็หมด นะดูไม่ได้ซะแล้ว พิจารณาไป เราจะเดินเดินนั่งนอนก็พิจารณาไปมีสติไว้ จะบริกรรมจะพิจารณาก็ทำเถอะทำให้มากเจริญให้มาก เป็นทางแห่งความสงบ เมื่อสงบใจแล้วนั่นแหละเราจะเข้าใจในการปฏิบัติได้อย่างดีขึ้น